คำทำนายดวงชะตาวันที่ 2 ตุลาคม 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ ภาพรวม การเปลี่ยนแปลงของดาวพฤหัสบดี 5 จะส่งผลกระทบ ต่อเรื่องสุขภาพและภาระหน้าที่การงานของท่านโดยตรง วันนี้ท่านอาจรู้สึกเหนื่อยล้า หรือมีเรื่องให้ต้องรับผิดชอบเข้ามาอย่างกระทันหัน การงานอาจมีงานด่วน งานเร่ง หรือปัญหาเก่าๆที่ต้องกลับไปแก้ไข ทำให้แผนงานที่วางไว้ต้องเปลี่ยนแปลงไป ขอให้ท่านใช้ความอดทน และความรอบคอบซึ่งเป็นจุดแข็งของท่าน ในการจัดการปัญหา การเงินมีเกณฑ์ต้องเสียเงินไปกับเรื่องสุขภาพของตนเอง หรือของคนในครอบครัว หรือมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น ควรสำรองเงินสดไว้ให้ดี ความรัก ความเครียดจากเรื่องงานและเรื่องอื่น ๆ อาจทำให้ท่านไม่มีอารมณ์ใส่ใจเรื่องความรักมากนัก ควรหาเวลาสื่อสารกับคนรักให้เข้าใจถึงสถานการณ์ของท่าน เพื่อหลีกเลี่ยงความน้อยใจที่อาจเกิดขึ้น สุขภาพเป็นวันที่ต้องใส่ใจสุขภาพเป็นพิเศษ อาจมีอาการเจ็บป่วยกำเริบ หรือรู้สึกอ่อนเพลียหมดแรง ควรหาเวลาพักผ่อนอย่างจริงจัง อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม การแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว และความเครียดสะสม อาจทำให้สุขภาพทรุดโทรมและบั่นทอนกำลังใจในการทำงาน คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไขกับปัญหาและอุปสรรคที่พบ เรียนรู้ที่จะปล่อยวาง และขอความช่วยเหลือจากผู้อื่นบ้าง การทำบุญที่เกี่ยวกับการปล่อยชีวิตสัตว์ หรือการบริจาคให้โรงพยาบาล จะเป็นกุศลที่ช่วยเสริมดวงชะตาด้านสุขภาพ ให้แข็งแรงขึ้น การวิเคราะห์ดวงชะตาเชิงลึก วันที่ 2 ตุลาคม 2568 จุดเด่น ความอดทนและความรับผิดชอบ ซึ่งเป็นคุณสมบัติเด่นของท่าน จะช่วยให้ท่านสามารถผ่านพ้นสถานการณ์ที่วุ่นวาย และเต็มไปด้วยปัญหาในวันนี้ไปได้ ข้อดี เป็นโอกาสให้ท่านได้แสดงความสามารถในการจัดการกับวิกฤต ซึ่งจะสร้างความน่าเชื่อถือ และได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง ในระยะยาว จุดด้อย มีภาระงานและความรับผิดชอบถาโถมเข้ามาอย่างหนักหน่วง อาจมีปัญหาเก่าๆที่ไม่คาดคิดกลับมาให้ต้องแก้ไข ทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าทั้งกายและใจ ข้อเสีย สุขภาพเป็นจุดอ่อนที่สุดในวันนี้ มีความเสี่ยงที่จะเจ็บป่วย หรือมีอาการอ่อนเพลียอย่างรุนแรง ความเครียดสะสมอาจทำให้สถานการณ์แย่ลง ทำแนะนำเพิ่มเติม จัดลำดับความสำคัญของปัญหา และแก้ไขไปทีละอย่าง อย่าแบกรับทุกอย่างไว้คนเดียว ควรหาเวลาพักผ่อนให้เพียงพอ และดูแลสุขภาพเป็นอันดับแรก โชคลาภการเงิน ไม่มีโชคลาภทางการเงิน มีแต่เกณฑ์เสียเงินที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพ หรือการแก้ไขปัญหาต่างๆ ควรวางแผนการใช้จ่ายอย่างรัดกุม การเสี่ยงโชค ห้ามเสี่ยงโชคโดยเด็ดขาด สุขภาพและภาระงานที่หนักหน่วง จะบั่นทอนพลังงาน ทำให้ไม่มีสมาธิในการตัดสินใจ และมีโอกาสเสียเงินสูงมาก